สวัสดีครับ มาดูฐานเศรษฐีกันนะครับ อ่า อันนี้ของงวดที่แล้วเนาะ อ่า ถ้าเอาเป็นโต๊ดเนี่ยมันก็เข้านะ มันก็เอาไปเข้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด เลขเบิร์นเสียดายนะ อันนี้ไม่มีห้าหนึ่งนะ อ่า งวดที่แล้วถือว่า หลุดแล้วกันนะ อันนี้ก็ หลุดนะ นี่หลุด นี่เข้าเจ็ด นะ ร้อยห้า งวดที่แล้วจอมโหด จอมโหดเอาอยู่คือเจ็ดตัวเดียว นี่ก็ห้าแต่ไม่มีห้าห้าหนึ่ง นี่ก็ยังเข้าศูนย์เจ็ดเด่นศูนย์นี่ มิตรแท้ก็เข้านะมิตรแท้เข้าหนึ่งห้าห้าหนึ่ง หลวงปู่บุญ ปู่บุญงวดที่แล้วนี่นะ มีเจ็ดตัวเดียว ที่กัดเจ็ด พระอาจารย์ เพชรอรัญไม่เข้า สาวเมืองเพชรสาวเมืองเพชรเข้าไปเจ็ด <coughs> แล้วก็ นาทีสุดท้าย งวดที่แล้วไม่มีมีแต่ศูนย์เจ็ดนะเด่นศูนย์ ล่างไม่มีนะ งวดที่แล้วถือว่า กระจายกันเลยทีเดียว นะ มาดูงวดนี้กัน สำหรับวันที่สิบหก กุมภานะ งวดประจำ วันที่สิบหกกุมภาพันธ์เนอ เทพบัญชาให้สามเจ็ด นะเด่นสาม รองเจ็ด งวดก่อนนั่นก็เข้าอยู่ มาเหนือเมฆ นะ แล้วก็ รถดาว เป็นไง จอมโหดงวดนี้ สาม เลขมือทองเจ็ด อ่า มังกรเพชร หนึ่งกับสี่ มิตรแท้ อาจารย์มิตรแท้ หลวงปู่บุญ มีสี่กับหนึ่ง สองสี่ดึงสี่หนึ่งห้าดึงหนึ่ง อาจารย์เพชรอารานมี อะไรสองแปด ชี้ขาดไปที่ศูนย์นะงวดนี้นะ สาวเมืองเพชร น้าเสือจัดให้งวดที่แล้วไม่มีหนึ่งห้านะน้าเสือนะ หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ข้ามไปหนึ่งหกเลยงวดที่แล้ว อาจารย์ธนากรก็งวดที่แล้วมีหนึ่งนะ นาทีสุดท้าย อืม จอมโหด แล้วก็เลขมือทอง ครับ สุดยอดไหม งวดก่อนมันเข้านะ เข้าเจ็ดเก้าเข้าเจ็ด สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ